ครับพบกับต้นนะครับฟอร์ดรุ่งเจริญพัฒน์นวมินทร์78นะฮะ วันนี้มารีวิวตัว4ประตูสปอร์ตนะฮะราคา 974,000 บาท ตัวนี้สีส้มนะครับเพิ่ม 10,000 บาทนะฮะ ก็คันนี้แต่งไม่เยอะครับแต่งนิดเดียวมาดูกัน ข้างหน้านะฮะใส่ชุดแต่ง Y นะครับ ก็จะมีชุดแต่ง Y แล้วก็กระจังหน้าไอ้กระจังข้าง นะครับ ข้างหน้าเนี่ยเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าของ Ford Raptor นะฮะ พร้อมไฟสีส้ม3ดวงครับ แล้วก็จะมีตัวครอบไฟหน้าตรงนี้นะฮะ ครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยก็จะมีซุ้มล้อขนาด6นิ้วนะฮะ ครับ ยางก็ใส่ยางเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนก็จะเป็นไซส์255/65ขอบ18เหมือนเดิม นะฮะ ของเดิมก็เป็นลายปัดเงา สวยอยู่แล้วนะฮะ ก็จะเพิ่มเติมเบ้ามือจับตรงนี้มานะครับ เบ้าจับทั้งหน้าหลังเลย ครับซุ้มล้อ6นิ้วก็จะดูใหญ่แล้วก็มีมิติขึ้นมาเยอะเลย นะครับส่วนด้านหลัง นะฮะ roll bar ของ Outlander นะครับตัวนี้ ก็ใส่มาให้นะครับ ครับด้านหลังก็จะมีอะคริลิกฝาท้ายนะฮะเป็นรูป Ford Ranger นะครับ ส่วนกันชนหลังเนี่ยก็จะเป็นของ Outlander นะฮะพร้อมหูห่วงแบบนี้นะครับ สังเกตตรงนี้ก็จะเป็นครอบไฟท้ายนะฮะ มีครอบไฟท้ายครับ นะครับ ก็แต่งไม่เยอะครับคันนี้สวยๆสีส้มนะครับ เดี๋ยวพามาดูภายในกันครับตัวสปอร์ต ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังเลยนะครับ ก็จะเป็นหนังลายนี้ค่อนข้างสวยนะฮะสีดำ ตัดเทาๆนิดนึง นะฮะลายเบาะหนังเบาะเนี่ยก็จะเป็น manual นะครับ เบรกมือเนี่ยก็ยังไม่ใช่ไฟฟ้านะก็ยังเป็น เบรกมือแบบดึงนะครับ ส่วนไฟก็ปรับตรงนี้นะ ไฟสูงต่ำออโต้นะครับ ปรับไฟได้นะฮะ สตาร์ทรถก็เป็น push start นะครับ ส่วนหน้าจอนะฮะ ก็สามารถปรับพัดลมแยกได้นะครับซ้ายขวา แล้วก็เลือกปรับอุณหภูมิ นะครับ มี Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะฮะ ครับผม อะไรนะก็จะเป็นวัสดุหุ้มหนังนะฮะแล้วก็มี cruise control มาให้นะครับส่วนการปรับพวงมาลัยก็ปรับได้4ทิศทางนะฮะ กดลงนะครับ ก็ปรับเข้าหาตัวนะฮะ4ทิศทางแล้วก็ขึ้นลง พอได้ระดับแล้วเราก็ล็อกไว้นะฮะ ส่วนหน้าจอก็จะเป็นเกจแบบนี้นะครับ นี้ก็จะเป็นกิโลนะครับที่น้ำมันวิ่งได้ 122 กิโลนะฮะ ตัวนี้จะเป็นเลขไมล์นะครับ53 กิโล นะครับส่วนหน้าจอเนี่ย ก็จะมี wireless charge มาให้นะครับ ก็จะเป็นจอขนาดใหญ่เลย สามารถตั้งค่าได้ นะครับส่วนกล้องถอยเนี่ย เวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ แค่เข้าเกียร์ถอยกล้องก็จะขึ้นนะฮะ จะมีสีแดงสีเหลืองสีเขียวนะครับจะมีเซ็นเซอร์เตือนเวลาเข้าใกล้นะฮะ ครับผม ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็โทรมาสอบถามต้นเดี๋ยวทิ้งเบอร์แล้วก็ ID Line มาให้นะ โอเคครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ